สวัสดีครับเพจ eeproshop ถุงมือผู้รักษาประตูนะครับ ในมือผมตอนนี้จะเป็นถุงมือผู้รักษาประตู eepo รุ่น อี จี หนึ่งศูนย์สี่ห้า นะครับ ราคาป้ายอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท วันนี้จะมารีวิว วัสดุ คร่าวๆให้ลูกค้าได้ทราบครับว่าใช้วัสดุตัวไหน มาผลิตถุงมือรุ่นนี้ก็คือ ผลิตมาสองสีนะครับก็มีสีขาว สีขาวตัวนี้กับสีดำ ตัวนี้ครับก็ เอาเรื่องโฟมกันนะครับโฟม โฟมจะเป็นโฟม Super Soft Latex นะครับ หนา สี่มิล แล้วก็หลังมือครับหลังมือวัสดุเป็น Dumbex Soft ครับ พิมพ์ลายนะครับมีนูนสูงนูนต่ำเหมือน สามมิตินะครับ การตัดเย็บนิ้วนะครับเป็นนิ้วผสมนะครับ Hybrid Cut ก็คือผสมระหว่าง Negative Cut สองนิ้วตรงนิ้วกลางกับนิ้วนางแล้วก็ นิ้วกลมตรงนิ้วก้อยกับนิ้วชี้นะครับ ส่วนหัวแม่มือก็จะมีโฟม wrap over อยู่ด้านบน ตัวนี้มี ฟิงเกอร์เซฟ ห้า นิ้วนะครับซึ่งสามารถถอดออกได้ ตัวช่องใส่ finger safe ก็จะอยู่ตรงนี้ ในลักษณะ finger safe ใส่กลับเข้าไปได้ถอดเข้าถอดออกได้นะครับ finger safe ตัว body จะเป็นผ้าตะข่ายนะครับ ระบายอากาศได้ดี ข้อมือจะเป็น ผ้ายืด ตัวนี้พิเศษก็คือไอตัว Dumbex Soft หลังมือจะ ออกแบบให้ยาวลงมาถึงข้อมือตรงนี้นะครับแล้วก็ผูลูปช่วยในการสวมใส่ดึง ผ้ายืดนะครับ ลองสวมใส่ ตัวนี้ใส่ตรงไซส์นะครับไซส์เก้าผมใส่ไซส์เก้าก็ สามารถใส่ finger safe ได้ด้วย ไม่ต้องขยับเพิ่มไซส์นะครับ ใส่ข้อมือมีบล็อก ช่องให้ไปเฟกชื่อหรือว่าเย็บชื่อได้ ด้านในไม่มี anti-slip นะครับ แบรนด์ eepo ตรง หลังมือถึง ปลายนิ้วโป้งเลยนะครับ มาดูสีขาวกันบ้าง สีขาวจะมีสีฟ้าตัด อ่า พิมพ์ลวดลาย นูนสามมิติเหมือนกันนะครับ หัวแม่มือก็ มีแบรนด์ Eepro การตัดเย็บก็ไฮบริด นิ้วผสมเหมือนกันครับ ใครที่สนใจอยู่ก็สามารถใส่ตรงไซส์ได้เลยนะครับ โอเคครับ รีวิวคร่าวๆ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ